ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เจอกันอีกเด้อครับเด้อ สำหรับอาโปร์ฟาร์ม อันนี้คือบ่อปลาไหลครับ ที่เพิ่งเอาดินลงไป แล้วก็เอาวัชพืช สิ่งที่ปลาไหลชอบมาปลูก แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เต็มที่ คือเพิ่งเอามาหน่อยเดียวนะครับ นี่เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ นี่คือ นี่อีกบ่อหนึ่ง ก็เพิ่งเอามานิดเดียว มื้อนี้เป็นมื้อที่เอาดินเข้าครับ นะครับ เพิ่งเอาดินเข้าครับ ก็คือสิเป็นมื้ออื่น จั่งสิได้ไปเอาผักตบ ผักโจก ผักบุ้ง ผักหยังกะซ่างแหละครับ ที่ปลาไหลชอบ เอามาลง เนี่ยครับ เนี่ยครับ มีบ่อสุดท้ายเมื่อกี้ ก็กำลังเมื่อยอยู่พอดี แต่ว่าก็อยากถ่ายให้ท่านทั้งหลายเบิ่งว่า ตอนเนี้ยคือการเอาดินลง เอาดินเหนียวเด้อครับนี่ ขุดดินเหนียวมาลงนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้แช่น้ำ นี่ครับ กำลังแช่น้ำอยู่ หมักน้ำซะก่อนครับ บ่อสุดท้ายนี่หมักน้ำไป นี่แหละครับ ก็ทั้งหมดแปดบ่อนะครับ ก็แล้วพอดีสำหรับการเอาดินลง เอาดินเหนียวลง มื้ออื่นก็คือสิได้ไปเก็บพวก <coughs> ตบชวา หรือว่าผักต่างๆ ผักบุ้ง ผักหยังมาลงให้มันสำหรับอาหารของปลาไหลครับ มื้อนี้ก็เมื่อยพอสมควรอยู่ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ พวกที่สำหรับท่านที่ติดตามอาโปร์ฟาร์มมาตลอดนะครับ ก็สิมีรายละเอียดแล้วก็เรื่องราวต่างๆ ค่อยๆ ทยอยทยอยเข้าไปครับ เนี่ยครับ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ซะก่อนนะครับเนาะ มื้ออื่นก็พ้อกันใหม่ สวัสดีครับ